การจัดการคลังสินค้าเป็นหัวใจหลักของความสำเร็จธุรกิจจำนวนมาก ยังคงเผชิญปัญหาซ้ำซาก ซึ่งล้วนส่งผลให้เกิดต้นทุนแฝงสูงขึ้น และเสียโอกาสทางธุรกิจโดยไม่รู้ตัว สวัสดีครับ พบกับพวกเรา mdsoft ครับ จากการสำรวจพบว่าปัญหาที่พบบ่อย การจัดการคลังสินค้านั้นประกอบไปด้วยหัวข้อเหล่านี้ครับ ไม่มีรหัสอ้างอิงจากบาร์โค้ดทำให้ไม่รู้ว่าสินค้านั้นมาจากล็อตใด ขาดประวัติการเคลื่อนไหวสินค้า ตรวจสอบย้อนหลังไม่ได้ทำให้เวลามีปัญหาสินค้าเสียไม่สามารถตรวจสอบ หรือว่าเสียเวลาในการตอบกับลูกค้าเป็นอย่างมาก สต็อกไม่อัปเดต เนื่องจากว่าไม่มีบาร์โค้ด พนักงานทำงานกรอกบ้างไม่กรอกบ้าง ลืมกรอก ข้อมูลอาจจะผิด ผิดล็อต ผิดรุ่นทำให้สต็อกในระบบไม่ตรงกับความเป็นจริงในคลัง เสียเวลาแก้ไขย้อนหลังเป็นอย่างมากนะครับ ในการนับสต็อกสินค้าไม่แม่นยำหาสินค้าได้ยาก ส่งผลให้แผนการสั่งซื้ออาจสั่งซื้อสินค้าซ้ำเข้ามากับที่มีอยู่แล้ว เพราะนับสต็อกไม่เจอ สูญเสียกำลังคน และก็เวลามากมายในการนับสต็อก รวมทั้งสูญเสียโอกาส ส่งของไม่ทันทำให้ลูกค้าไม่พอใจ ขาดรายได้ ขาดเป้าหมายทางธุรกิจ ลูกค้าได้รับของผิด ของขาด ของเกิน ผิดรุ่น ผิดไซส์ ส่งผลให้มีการคืนสินค้าเกิดขึ้น กลายเป็นต้นทุนที่เพิ่มขึ้นมา เพื่อแก้ปัญหาทั้งหมดนี้นะครับ เราขอแนะนำระบบบาร์โค้ดครบวงจรที่ครอบคลุมตั้งแต่รับสินค้าติดบาร์โค้ดยิงตอนเบิกเช็คก่อนส่ง โดยมีฟีเจอร์เด่นที่ช่วยลดความผิดพลาด และเพิ่มความแม่นยำได้จริง มีชื่อว่าระบบบาร์โค้ดครบวงจรพร้อมระบบสแกนตรวจสอบสินค้าครับผม ระบบสามารถสร้างบาร์โค้ดและพิมพ์เพื่อติดสินค้าขณะรับเข้าได้ รองรับการเชื่อมต่อเครื่องพิมพ์สติกเกอร์หลากหลายขนาด รวมทั้งสติกเกอร์ก็หลายรุ่น หลายไซส์สามารถที่จะกำหนดได้นะครับ เมื่อปริ้นบาร์โค้ดจากการรับเข้าสินค้าแล้ว สามารถที่แปะสินค้าเพื่อจัดเก็บสินค้าให้สะดวกสบายตรวจสอบได้ง่ายในการเช็คสต็อก หรือว่าเบิกจ่ายสินค้านั่นเองนะครับ ฟีเจอร์ต่อมาครับ รองรับการพิมพ์ซ้ำในกรณีบาร์โค้ดชำรุด หลุด สูญหาย สามารถที่จะกลับมา reprint ได้เพื่อนำไปติดตัวสินค้าสะดวกสบาย รวดเร็ว และง่ายดายครับผม ส่วนต่อมาครับ ระบบรองรับการเชื่อมต่อเครื่องอ่านบาร์โค้ดหรือเครื่องสแกนบาร์โค้ดหลากหลายรูปแบบ เพื่อสะดวกรวดเร็วในการตรวจสอบเบิกจ่ายสินค้า ในการใช้งานในระบบการจัดการคลัง แทนการใช้เอกสาร manual ในการจดเบิกนั่นเองนะครับ ฟีเจอร์ต่อมาครับ ในระบบยังมีการตรวจสอบความถูกต้องของบาร์โค้ดสินค้า ว่าบาร์โค้ดสินค้าที่ยิงเบิกจ่ายนั้น ตรงกับระบบที่เบิกเข้ามาในระบบหรือไม่ ถ้าไม่ตรงระบบจะแจ้งเตือนอัตโนมัติให้recheck บาร์โค้ดให้หยิบให้ถูกตัวสินค้า ป้องกันการหยิบสินค้าผิดรุ่น ผิดไซส์ ผิดบาร์โค้ด ผิดล็อต ผิด serial number การตัดสต็อกก็จะเป็นไปด้วยความมั่นคงนะครับ ไม่คลาดเคลื่อน ฟีเจอร์ต่อมาครับ มีปุ่มสแกนบาร์โค้ดและแสดงสถานะบาร์โค้ดที่ยิงไปแล้ว ในระบบเพื่อให้สะดวกสบายในการตรวจสอบดูได้อีกช่องทางหนึ่ง ประโยชน์ที่เห็นผลทันตานะครับ ลดปัญหา human error หยิบจ่ายของ ถูกต้องแน่นอน 100%นะครับ ไม่คลาดเคลื่อนเพราะมีระบบบล็อก หยิบสินค้าตรงรุ่นไม่ผิดพลาดทำให้ตรวจสอบได้ง่าย มองเห็นสต็อกแบบเรียลไทม์รายการอัปเดตทันทีหลังจากการยิงเข้าสินค้าหรือว่าส่งออกสินค้า การดูรายงานสามารถเชื่อมั่นมั่นใจข้อมูลได้อย่างง่ายดายทำให้เจ้าของธุรกิจหรือว่าเจ้าของกิจการสามารถวางแผนการทำงานจัดซื้อจัดส่ง รวมทั้งจัดโปรโมชั่นที่โดดเด่น เพื่อเพิ่มโอกาสทางการขายของธุรกิจให้เจริญงอกงามเพิ่มเติมได้อย่างง่ายดายหมดปัญหาเรื่องการทำทุจริตครับทำทุจริตได้ยากมากขึ้น เนื่องจากระบบมีการตรวจสอบทุกขั้นตอน ตั้งแต่การรับเข้า ส่งผลให้พนักงานไม่สามารถหลีกเลี่ยง การนำสินค้าออกจากคลังได้ยากมากยิ่งขึ้น ลูกค้าแฮปปี้มากยิ่งขึ้น มีการจัดส่งสินค้าที่ตรงรุ่น ตรงไซส์ ตรงล็อต ไม่ต้องมีต้นทุน return สินค้าอีกต่อไป เพราะว่าส่งถูกต้องตั้งแต่ครั้งแรก ส่วนนี้เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของพนักงาน พนักงานไม่ต้องจำรหัสสินค้า แค่สแกน หยิบตาม รวดเร็ว และแม่นยำสรุปยอดคงเหลือประวัติการเข้าออกสินค้าดี สินค้าค้างสต็อกได้ทันที เห็นไหมล่ะครับ ฟีเจอร์โดดเด่น และมีประโยชน์ในการจัดการคลังสินค้าจากพวกเรา mdsoft ครับ เรามาดูตัวอย่างในระบบจริงกันเลยครับผม มากันครับ มาดูในระบบพร้อมๆกันครับ ในระบบที่หน้ารับเข้าสินค้า ระบบก็จะมีฟีเจอร์เพิ่มปุ่มปริ้นบาร์โค้ดขึ้นมาปริ้นตามจำนวนสินค้าที่รับเข้ามาจริงนะครับ เมื่อปริ้นแล้ว ระบบจะออกเป็นเอกสารดังตัวอย่างครับ เป็นบาร์โค้ดแบบนี้ครับ ซึ่งในระบบยังรองรับการเชื่อมต่อเครื่องปริ้นที่หลากหลาย ดูด้านจอเล็กประกอบนะครับ จากตัวอย่างก็จะมีบาร์โค้ดออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็ทำการปริ้นออกมาได้เลย ก็จะเห็นเครื่องปริ้นจะออกมาแบบนี้นะครับ จากนั้นครับ เจ้าหน้าที่สามารถที่จะแปะรับเข้าสินค้าได้ง่าย จากตัวอย่างก็แปะบาร์โค้ดไปที่ตัวสินค้าเพื่อจัดเก็บได้อย่างง่ายดายนะครับทำให้ตรวจสอบภายหลังได้ง่าย จากตัวอย่างจะจำลองสินค้าเป็นสเปรย์กับตัวรีโมทแอร์ตัวนี้นะครับ อย่างที่แนะนำไปครับฟีเจอร์ต่อมาครับ ถ้าบาร์โค้ดสินค้าเสียหายสามารถที่จะกลับมาปริ้นซ้ำได้ที่หน้าเดิม หรือว่าจะปริ้นในหน้า lot serial number ก็สามารถปริ้นได้นะครับ โดยระบบจะปริ้นตามจำนวนที่เหลืออยู่ในสต็อกออกมาให้ครับผมตามจำนวนที่เหลือจริง จากตัวอย่างจะขอปริ้นตามจำนวนจริงเพราะว่ายังไม่มีการเบิกจ่ายออกไปเลย ตัวอย่างนี้ครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าขนาดสติกเกอร์ตัวอย่างนั้นจะเป็น 2 ดวง ในระบบเราก็สามารถที่จะรองรับสติกเกอร์หลากหลายไซส์นะครับ คือปรับบาร์โค้ดตามรูปแบบจริงของลูกค้าได้ อาจจะเป็นดวงเดียว เป็นแผ่นใหญ่ๆ เป็นหลายดวงก็ได้นะครับ บาร์โค้ดอาจจะแสดงตามรูปแบบที่ต้องการก็ได้ ไม่ได้จำกัดตายตัวครับผม ส่วนต่อมาครับ การเบิกจ่ายสินค้าออกจากระบบ ระบบก็จะมีการตรวจสอบบาร์โค้ดที่เปิดออเดอร์มา ว่าที่ยิงตรงกันหรือเปล่า ถ้าไม่มีการยิงบาร์โค้ดหรือว่าบาร์โค้ดยังยิงไม่ครบจำนวนยังขาดอยู่ หรือว่าไม่ตรงนะครับ เมื่อกด validate ไปแล้ว จะไม่สามารถส่งออกสินค้าออกจากระบบได้ ระบบจะแจ้งเตือนออกมาเป็นข้อความว่ายังขาดบาร์โค้ดอะไรบ้างที่ยังต้องยิงอยู่ จากตัวอย่างนี้จะเห็นเป็น 2 บาร์โค้ดนะครับ โดยเราก็มีฟีเจอร์เพิ่มขึ้นมานะครับ ฟีเจอร์ปุ่มสแกนบาร์โค้ด เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วก็จะมีเคอร์เซอร์ขึ้นมากระพริบแบบนี้นะครับ รอยิงบาร์โค้ดสินค้าตัดออกจากระบบ ระบบเรามีการเชื่อมต่อผ่านเครื่องอ่านบาร์โค้ดหรือว่าเครื่องสแกนบาร์โค้ดหลากหลายรุ่น จากตัวอย่างก็จะเป็นรุ่นนี้ครับทำให้ใช้งานได้สะดวกสบาย ก็ทำการยิงไปครับ ตัดยิงบาร์โค้ดตามที่เปิดออเดอร์มา สินค้าที่ 1 จะเห็นได้ว่าระบบสามารถที่จะกำหนดให้ขึ้นบรรทัดใหม่ได้ตลอดนะครับ สินค้าที่ 2 ครับ ซึ่งผมจะลองยิงสินค้าที่ปิดให้ดูนะครับ บาร์โค้ดที่ปิดให้ดูนะครับ ที่ไม่ได้เปิดออเดอร์มา ก็จะเห็นได้ว่าระบบจะมี pop-up แจ้งเตือนเช่นเดียวกันว่าบาร์โค้ดนี้ไม่ได้มีการออเดอร์มาตามระบบนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กด Done ไปนะครับ จากนี้ก็จะสามารถตัดออกสินค้าออกจากระบบได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรียกได้ว่าสะดวกสบาย และสามารถควบคุมระบบคลังสินค้าสต็อกได้เป็นอย่างดีนะครับ ความแม่นยำสูงขึ้นอย่างแน่นอนครับ สต็อกไม่คลาดเคลื่อนอีกต่อไปนะครับ สามารถที่จะติดต่อสอบถามรายละเอียดระบบบาร์โค้ดครบวงจรพร้อมระบบสแกนตรวจสอบสินค้าทุกขั้นตอนได้กับพวกเรา mdsoft นะครับ ฝากรบกวนติดตามช่อง mdsoft ได้เช่นเดิมนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสวัสดีครับ